สวัสดีครับ ผมบาร์ Neighborfoot ครับ วันนี้จะมาพูดถึงรองเท้าหนานุ่มหรือ Max Cushioning ครับผม บอกว่ารองเท้าหนานุ่มเนี่ยก็กำลังมาแรงในช่วงนี้เลยนะครับ โดยเฉพาะรุ่นนี้ครับ Brooks Glycerin Max Brooks เนี่ยเพิ่งกลับมาทำตลาดในไทยโดยบ้าน Red Runner นะครับ ซึ่งก็ประเดิมด้วยรุ่นนี้เลยที่เป็นรุ่นไฮไลท์ตอนต้นปีอย่างนี้นะครับ Glycerin Max เป็นรุ่นอ่า Max Cushioning Support หนานุ่มโฟมหนาเน้นๆเลยนะครับนี่ มาพร้อมโฟมใหม่ของเขา ซึ่งจะเรียกได้ว่าเป็นโฟมยุคใหม่ของ Brooks ก็ได้ก็คือ ดี เอ็น เอ Tune นะครับ อันนี้เห็นไหมเอ่ย อ่า ซึ่งมันจะเป็นโฟมผสม สอง วัสดุด้วยกัน ก็คือมีการฉีดไนโตรเจนเข้าไปอยู่ด้านใน ถ้าใครสังเกตเห็นรูตรงนี้นะ มองทะลุผ่านรูเข้าไปเนี่ย เราจะเห็นเหมือนฟองน้ำอยู่ข้างใน เป็นวัสดุที่ผสมไนโตรเจนเข้าไปนะทำให้โฟมเนี่ยมันมี สอง texture อยู่ในคู่เดียวกัน ก็คือมีทั้งความแน่นและความนุ่ม แถมทรงแบบ rocker อย่างนี้นะครับ ยังมีความไหลไปข้างหน้าได้ดีอีกด้วยทำให้รองเท้าคู่นี้แม้จะน้ำหนักตัวประมาณ สามร้อยสิบ กรัมนะครับ แต่ว่าพอเวลาใส่วิ่งจริงแล้วอ่ะ มันกลับไม่ได้รู้สึกหนักเลย มันตอบสนองได้ดี โฟมรับแรงกระแทกได้ดี แล้วก็เด้งไปข้างหน้าได้ด้วย เป็นแบบภาพลักษณ์ใหม่ของรองเท้าวิ่งเลยก็ว่าได้ แถมสี สวยจัดไปครับ Brooks Glycerin Max วางขายแล้ว หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ คู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งที่หนาไม่แพ้กันเปิดตัวมาก่อนหน้านี้นะครับ นั่นก็คือ HOKA Bondi เก้า หรือ Bondi เก้า นั่นเอง คู่นี้จะบอกว่าเราเนี่ยใส่ทั้งเดินใส่ทั้งวิ่งเลย แต่ส่วนมากจะใส่เดินมากกว่า เพราะว่ามันสบายมากๆเลย สมชื่อ Bondi จริงๆ Bondi เองก็ปรับโฟมนะครับ พื้นข้างล่างเป็น Super Critical อี วี เอ ที่มีความนุ่มแล้วก็เด้งหน่อยๆนะครับ เวลาใส่เดินเนี่ยก็จะมีเหยียบลงไปเต็มเท้า แต่ว่าจะมีโยกไปข้างหน้าหน่อยๆ เหมือนพยายามจะทำให้เราเดินไวขึ้นว่างั้นเถอะ แต่ว่าเดินสบายมาก มันจะมีความ bouncing หน่อย ก็คือเวลาเหยียบลงไปกระโดดกระโดดกระแทกกระแทกเนี่ยมันจะมีความคืนส่งแรงกลับมาทำให้มันรู้สึกเหมือนแบบเวลาจังหวะที่เราจะเดินตัวมันจะลอยๆไปข้างหน้า พร้อมไหลไปข้างหน้าด้วย เออ ซึ่งก็แปลกดี Vomero สิบแปด อันนี้ก็มีรีวิวแล้วเหมือนกันนะครับ ก็เป็นรองเท้า Max Cushioning อ่าที่เป็นรุ่นกลางของ Nike เลย อย่างที่ผมเคยบอกไปในรีวิวหลายครั้งแล้วนะว่า Nike เขาปรับรองเท้ารุ่นกลาง ซึ่งมีโฟม Zoom X และ React X อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับทำให้โฟมมันเนี่ยมีทั้งความเด้งของ Zoom X มีทั้งความ firm ของ React X ที่ค่อนข้างตอบสนองได้ดีเลยนะทำให้ Vomero สิบแปด คู่เนี้ยเป็นคู่ที่ทั้งได้ support แล้วก็ได้ตัว responding แบบจากโฟมตัวท็อปนะบอกว่าทั้ง สาม รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่ทำได้ดีมาก น้ำหนักเยอะจริง แต่ว่ามันไม่ใช่รองเท้า support ที่หนักแล้วเป็นมีน้ำหนักมาถ่วงขาเหมือนในยุคก่อนๆนะสามรุ่นนี้ถือว่าเป็น Max Cushioning น้ำหนักตัวเยอะ support ดี แล้วก็วิ่งสนุกทั้ง สาม รุ่น สาม รุ่นที่น่าจับตามองในตลาดปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะ ใครที่กำลังหารองเท้า Max Cushioning อยู่ ก็ไปลองดู สาม รุ่นนี้ได้เลยครับ